จัง อร่อยไหมลูก อร่อยไหมเนี่ย โอ้โห มีขยับ มีขยับ โอ้โห กรึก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 โอ้โห ดูดอร่อยมากเลย อร่อยมากเลย เออโตแล้ว6 ปีแล้วเนี่ย ยังดูดหมีอยู่อีกอ่ะ โอ้โห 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 มีขยับ มีขยับ อร่อยไหม อร่อยไหม ดูดิ สีเดียวกันเลยนะ ขับรถมานี่เหยียบไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย มีความสุขจริงๆเนี่ย สีถนนกับสี ด็อกแยกกันไม่ออกเลย จังครับ อร่อยไหมลูก อร่อยไหม ไหนแม่ขอดูดได้ไหมแม่ขอได้ไหม แม่ขอได้ไหมอ่ะไม่ได้เหรอ ขอได้ไหม ขอได้ไหม ขอได้ไหมเนี่ย ขอได้ไหม ไม่ได้ อุ้ยดูตา ดูตา ขอได้ไหมครับ ขอได้ไหม ขอได้ไหม ขอได้ไหม